คนเก่งปะทะคนฉลาด เคยสงสัยไหมครับว่าคนเก่งกับคนฉลาดต่างกันยังไง จริงๆ แล้วมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ คนเก่งเขาทำอะไรได้ดีครับ มีทักษะเฉพาะทาง เช่นคนที่เก่งคณิตสามารถแก้สมการได้รวดเร็ว หรือคนที่เก่งกีฬาทำคะแนนได้ยอดเยี่ยมในสนาม แต่คนฉลาดนะครับเขาไม่ใช่แค่เก่งนะ แต่เขารู้ว่าต้องใช้ทักษะที่มีเมื่อไหร่ และยังไงให้ได้ผลดีที่สุดครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณเก่งเขียนโค้ด นั่งหน้าคอมวันละสิบชั่วโมงเพื่อทำงานที่ซับซ้อน แต่คนฉลาดเขาจะหาวิธีทำให้ไวขึ้น อาจจะใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยครับ ทำให้ทำงานแค่ครึ่งเวลา แต่กลับได้ผลเท่ากันครับ หรือลุงคนหนึ่งที่ทำอาหารอร่อยที่สุดในย่านนั้น ลูกค้าแห่มาอุดหนุนกันเพียบครับ แต่ไม่เคยรวยสักที เพราะลุงไม่ฉลาดพอที่จะทำให้มันเป็นธุรกิจครับ ขายเองทำเอง ไม่จ้างคนช่วย ไม่โปรโมทร้าน สุดท้ายก็เหนื่อยเปล่าครับ คนฉลาดเขาจะใช้ทักษะที่มีให้ได้ผลลัพธ์สูงสุดโดยไม่ต้องเหนื่อยครับ คุณอาจจะเริ่มจากการเป็นคนเก่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จแบบยั่งยืน คุณต้องฉลาดด้วยครับ ผมเบบี้ GoOn BaBy ฝากติดตามด้วยนะครับ